อพรือก็เมียมึง
ชื่อเมียกูอยู่บนหวันดู ปะ
อยู่บนหวัน
เออ
น้องดาว
ไม่ใช่
น้องเดือน
ไม่ใช่
น้องขี้เบก
คนเปรตได้ชื่อขี้เบก
จะชื่อพรืออยู่บนหวัน
ชื่อลั่น
<laughs> ชื่อลั่น
เออ
ชื่อลั่นอยู่บนหวัน
โอ้ เวลามันลั่นแล้ว
มันลั่นเตะดินเนี่ยเบลอ แปรเปรียง แปรเปรียงข้างบน เออ เอายอมไหมมึง มึงอย่าเที่ยวแหลงโจ้โจ้ เดี๋ยวลูกกูตื่นแล้ว เออ นี่เราทำพรือโน่นๆ เลือดไปนี่ นี่เด็กนี่มันไม่ใช่เด็กธรรมดา มันต้องกินนมผง กะนี่นมผงเต็มอยู่กล่องตั้ง 500-600-700 เบี้ยไหนซื้อให้ นี่เราเลี้ยงกับน้ำหม้อ บัดนี้มันไม่ได้ มันขาดสารอาหาร เหมือนลูกเราแต่แรกไม่เห็นให้กินนมผง ให้กินนมข้นหวาน เด็กชอบกินเนี่ยเพราะมันหวาน แต่ว่านั้นมันยังแต่ไหร สารอาหารมันไม่ครบ มันขาดโปรตีน ขาดวิตามิน ทำให้เด็กสมองไม่พัฒนา นี่เราก็เหมือน แต่ให้เด็กกินแต่น้ำหม้อ น้ำหม้อ น้ำหม้อ มันก็ขาดโปรตีน มันก็ขาดวิตามิน ทำให้เด็กไม่เจริญเท่าที่ควร คือโตขึ้นมาแทนว่าฉลาดเป็นพลเมืองดีของชาติกลับโบ้นะ
เออ มึงก็แหลงถูก
มึงก็แลปะนั้น
อย่าไปทำพรือ เลี้ยงไปก่อนเถอะ มันมาฝากกายไว้กับเราแล้วนะนุ้ยนะ นะนุ้ย นะนุ้ย เนี่ยตาดำปึ๊ด
เอาตาย มึงเป็นแม่ กูเป็นพ่อ เพราะมึงมีความถนัดในการเลี้ยงลูกมากกว่ากู กูเป็นพ่อทำหน้าที่ดูแลครอบครัว
ตาย มากินนมแม่นะนุ้ยนะนุ้ย กินนมแม่นะนุ้ยนะนุ้ย พ่อไปทำไรมั่งลองตา
ทำไรก็ว่าลูกหลับ กูออกไปร้านน้ำชาสักเดียว
ออกไปทำผีไรร้านน้ำชา ฮะ เห็นออกหัวรุ่งกลับหวันเช้าทุกวัน ไปนั่งแหลงไรกับร้านน้ำชา
โอ้ แหลงการเมือง แหลงเรื่องนกเขานกกรงหัวจุก แหลงเรื่องวัวชน กูต้องแขบไป เพราะว่าคนที่เสียค่าน้ำชาก็อีหลบเสีย
อ๋อ นั่งร้านน้ำชา เจ้าของร้านน้ำชาเครียดอีตายโหงแล้ว กินน้ำชา 6 บาท น้ำร้อนสองถีบ
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเราไม่นั่งร้านน้ำชาไม่ร้าง
ที่ไปก็ไป แต่ว่าไปซักผ้าอ้อมลูกก่อน ไอ้ยะ
พ่อมันนี่ซักผ้าอ้อมลูก
เออ
แล้วแม่มันทำไร
เนี่ยคนใช้ไม่เข้าใจเลย ให้แม่เที่ยวซักผ้าอ้อมนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเลือดมันขึ้นหัวเป็นลมตายโหงเด้อ เพื่อนไม่ปล่อยเจ๊ทิพย์ดิ อุ้มบ้า ไปนะ อันนี้เป็นพ่อ
เออ
จ่ายให้ตาย
ซักแล้ว
ผ้านุ่งแม่มันนะ
โอ้ ซักผ้านุ่งแม่เหมือนกันนะ
เอ้า ให้แม่ซักผ้านุ่งเอง เลือดขึ้นหัวตายเดียวเลย เพื่อนมดลูกไม่จ้าเข้าอูดิ
เอ้า หมากแรงโอ้ที
ไม่นะ พ่อต้องทำหน้าที่นะ เรานอนคว่ำเลยเปรตพลิกขึ้น อ๋อ เราบอกว่าเอมแรง เอมแรง พลิกขึ้น เราบอกว่าเหนื่อย มันว่าไม่ใช่ยืนทำบอกที ไป
อ๋อ เวรกลั้นหน้าเลือด ซักผ้านุ่งเมีย
ผ้านุ่งเมียตายโหงพรือใช่ไหม
เสร็จแล้ว
คุยไปแล้วตักน้ำมาให้เต็มตุ่มนะ ลูกตื่นมาได้อาบ เราก็ต้องอาบน้ำในตุ่มมัน เราตักไม่ได้ จะตักจากบ่อลึกๆ เดี๋ยวมดลูกไม่เข้า ไอ้ยะ
หน้าที่พ่อหนักเหมือนนี้
แม่หนักหวานลุยแล้ว คืนลูกร้องไม่ใช่ได้นอน พ่อมันกรนกรอกกรอกกรอก ไป
บ้าใหญ่อย่าเลือด
ตักให้เต็มตุ่มนะ ต่อเดี๋ยวลูกตื่นมาได้อาบ
เออ เต็มแล้ว คุยไปแล้ว
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ไซเล่า
ตั้งหม้อไว้ก่อน
อ๋อ
หุงข้าวให้สุกก่อนแล้วต่อเดี๋ยวพอลูกตื่นมาได้กิน เราไม่ใช่นั้น ลูกมันกวน ไม่ใช่ได้ทำไรวันทั้งวันนั้น
ตั้งหม้อก่อนแล้ว
เออ
ตั้งแล้ว
ให้หม้อปรุงก่อนนะต่อไป ต่อเดี๋ยวหม้อข้าวเหม็นไหม้แล้วไม่เคยจากไว้ ไอ้ยะ
ปะนี่ว่าหน่วยห้าเลือดไปนี่ ใช่ ให้กูเป็นแม่ทีดิ นะ มึงเป็นพ่อทีดิ มึงเลี้ยงได้เหรอลูก เลี้ยงไม่ได้กับกูแค้น นอกจากจะจ่ายเพื่อนนี่มึงอยากไอ้ไรอะ
ได้ ถ้าปะนั้นกูเป็นพ่อ มึงเป็นแม่
เรายองมาเนี่ยพอช่วยกันตึง หาแล้ว มือกูมันดาดทรายไอ้พ่อตองอันนี้กับเด็กกระรำหนังแวว ไปหลาดแล้วซื้อโอเลี้ยงมาให้แม่เหมือนกันนะ
ได้ แต่ว่าไม่รู้หลบต่อได้
โอ้ อยากเบลอจริงไอ้พี่กินนั้นว่าเลือดไปดิ ไอ้หนูน้อย ทุ่มเด็กกับกูเรียนกูก็จะเล่เป็น ไอ้เลย ป้าไอ้ไก่โจ้ได้กันมาลูก มา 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 ไม่ใช่ลูกกูก็รักเหมือนลูกเขานะ เราคนจนก็จริง แต่ว่าหัวใจมันมีธรรมะ กูทุ่มไม่ได้ มันถึงลูกเพื่อนกันดีกว่า เลือดไปดิ ในความยากจนทนเลี้ยงดูนี่แกอยู่ไม่ได้ เท่งนายคอยอุ้มพานี่บากหน้าพ้น นำเด็กน้อยเดินลัดตัดดงดอน ความเดือดร้อนไม่อาศัยคนใจบุญ ดินแดนอันกว้างใหญ่ ณ สถานที่ตรงนี้ก็เรียกว่านครประจิมวน จอมอสูรนันทจักรและธิดาสร้อยทิพย์ วันนี้มีเรื่องสำคัญอะไรจะปรึกษากับบรรดาพ่อๆ ลูกๆ ติดตามหาความเข้าใจต่อไปครับ นะครับ ประจิมวนธานีบุรียักษ์ นันทจักรครองประเทศ โอ้ วิเศษสุด เป็นเมืองท่ากว้างใหญ่ไกลมนุษย์ ในมหาสมุทรมีนาคามาพ่นพิษ จนชาวยักษ์ล้มตายไปหลายหมื่น ทุกวันคืนมารคิดไป โอ้ นี่ใจพ่อก็หงุดหงิด ประกาศกองร้องขอไปรอบทิศ บรรดามิตรก็มิกล้ามาท้ารบ พิษของนาคามันสุดแสนอำมหิตลูกนะ ถูกเพียงนิดไม่ตาย ออกก็สลบ อาวุธร้ายทั่วแคว้นแดนพิภพ ไม่สยบนาคา บ้าชัดๆ โอ้ มารร้อนใจจึงปรึกษา โอ้ นี่กับธิดาสาวนะเวอหนุ่ย พอร้อนใจจึงปรึกษา โอ้ นี่กับธิดาสาว ให้หนุ่ยเจ้าช่วยแก้ปัญหาลูกนะอย่าสลัด ถ้าสู้นาคไม่ได้จะยกเมืองให้วัด พ่อกษัตริย์ไปบวชไกล เพราะพ่อนี่อายมนุษย์ ลูกเอ้ยสร้อยทิพย์ของพ่อ พ่อจนปัญญาซะแล้วเนี่ย ทุก15 วัน ไอ้พญานาคร้ายจะโผล่มาจากก้นทะเลลึก พ่นพิษ ใส่พี่น้องประชาชนชาวยักษ์ล้มตายเป็นพันเป็นหมื่น จนบัดนี้ศพชาวยักษ์เหม็น ไปรอบทิศทางแล้วลูกเอ้ย ไอ้พวกที่ กลัวพิษร้ายของพญานาคอพยพหลบหนีเข้าไปในป่าดงพงลึก นครประจิมวนของเราจะกลายเป็นเมืองร้างไปแล้ว พ่อจนปัญญาจริงๆ อาวุธทุกอย่างไม่สามารถจะทำร้ายมันได้ ใช่ไหมนายพูน ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธร้ายประเภทไหนทำร้ายมันไม่ได้กับพญานาคตัวนี้มันจักคิดจะงูเจีย ไม่ว่าจะยิงกับปืนใหญ่ปืนปอตอ ขีปนาวุธ M79 M16 M150 ลิโปวิตันดีกระทิงแดงพอแล้วพอแล้วครับ กามันไม่ตายครับ นี่จะทำยังไงดีลูก
เสด็จพ่อเพคะ
ช่วยออกความคิดบ้างสิลูก
เมื่อเราไม่สามารถจะต่อสู้เอาชนะพญานาคร้ายตัวนี้ได้แต่เพียงลำพัง ทำไมเด็จพ่อไม่ร้องขอความช่วยเหลือไปยังบรรดาประชาชาวโลก
อ้าว
ออกโอดโฆษณาไปสิคะเด็จพ่อ ว่าใครสามารถจะมาต่อสู้กับพญานาคร้ายตัวนี้ได้อะ พ่อจะให้ของขวัญของรางวัล
ประกาศอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ถ้าเป็นผู้หญิงจะยกเมืองให้ครึ่งหนึ่ง ถ้าเป็นผู้ชายก็จะแถมลูกไปอีกคน
ฮะ ถ้าเป็นผู้ชายจะแถมลูกไปอีกคน
เพคะ
เจ้ากล้าถึงขนาดนั้นเหรอลูก เจ้าไม่กลัวว่าเจ้านี่จะแต่งงานกับพวกคิกก๊อกซันโต๊ดไอ้พวก ไม่เอาไหนเลยลูก
โธ่เด็จพ่อ คนที่ฆ่าพญานาคตายคงไม่ใช่พวกคิกก๊อกซันโต๊ดหรอก คงจะเป็นผู้ดีมีความสามารถอย่างแน่นอน
พ่อลืมคิดไปเรื่องนี้ เอ้า เมื่อเป็นความประสงค์ของเจ้าพ่อก็ยินดีนะ นายพูนรับหน้าที่ประกาศ ไปทางสื่อมวลชนไปผ่านดาวเทียมนะ ไปให้บรรดาประชาชาวโลกได้รับรู้ว่านครประจิมวนต้องการคนที่มีความสามารถในการต่อสู้กับพญานาค เข้าใจไหมนายพูนที่พูดอยู่นี้ครับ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  ส่วนพ่อ ก็จะเดินทางมาอีกสถานที่หนึ่ง จะไปพบกับอาจารย์ของพ่อ อาจารย์ของพ่อนั้นท่านคงมีวิธีการที่จะต่อสู้กับพญานาคร้ายได้ เพราะสมัยท่านไปศึกษากับท่านตอนหนุ่มๆท่านเก่งมากเรื่องนี้ จะไปขอความช่วยเหลือจากท่านนะ ตอนพ่อไปไหนเจ้านี่ก็ต้องเป็นเด็กที่ดี นะ อย่าไปยุ่งกับบรรดาหมู่หนุ่มๆ ชาวยักษ์
ไม่หรอกค่ะ
ลูกจะทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีของพ่อ เออ เพราะว่าพ่อนี้ มีลูกเพียงคนเดียว ที่พ่อรักอย่างแก้วตาดวงใจลูกนะ ไปไหนพ่อก็เป็นห่วง แต่อย่าบอกใคร พ่อไม่อยู่ในรั้วในวัง เดี๋ยวจะเกิดการปฏิวัติรัฐประหารแล้วมันจะยุ่ง
เพคะ
เออ โอ้ พ่อจะไปหรอยจัง ลูกเอ๋ย จะสั่งเจ้า จำพ่อสั่งหนุ่ยเอ๋ย จำพ่อสั่งพ่อนี้หวังเตือนเจ้า พบบ่าวๆ อย่าเล่าเล่าล้อแล เจ้าจงจำให้ฟังคำพ่อแม่ แก่เกินไปไม่มีใครอยากชม เรื่องเสื้อผ้าอย่าบากตาฉูดฉาด คิ้วอย่าวาดธรรมชาติสร้างสม สวยแก้มสวยเกศสวยเนตรสวยนม คนนิยมว่าเป็นกุลสตรี มินิสเกิร์ตนุ่งแล้วเปิดหนังหน้า คนจะว่าไม่อายสัตว์ปัดสี คนนุ่งนิดๆ คนจริตไม่ดี หน้าไม่อายให้ผู้ชายตามแล เที่ยวน้ำตกเสื้อปิดอกหนักๆ นุ่งไม่มิดหนุ่มเดินชี้เลีย ชอบใจบ่าวๆ แต่สาวๆ ไม่แคร์ แก่เสียเลยเห็นเคยเห็นคน เป็นสตรีต้องรักสีรักสาว อย่าให้ขาว อย่าให้เช้าหลายหน รักใครชอบใครปักใจสักคน จนหรือมีไม่ใช่ที่สำคัญ
พ่อจะลาก่อนลูกนะ
โชคดีค่ะพ่อ
อย่าลืมที่พ่อสั่งพ่อสอนเอาไว้เพราะความรักลูกนะลูกนะ
ค่ะ
พ่อลาก่อนแล้ว แกข้องใจกับลูกแก ลูกแกคนเดียว
นั่นน่ะสิ พูนประกาศเลยนะ ว่าใครจะสามารถต่อสู้กับพญานาคร้ายได้เนี่ย ให้มายังนครปัจฉิมวนเลยทีเดียว
ได้ครับ เรื่องนี้ไม่แปลก ผมจะออกโอษฐ์โฆษณา ไปงานไหนต้องฉวยไมโครโฟนแล้วออกโอษฐ์โฆษณาให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ ว่านครปัจฉิมวนต้องการคนมาอาสาฆ่าพญานาค
นั่นน่ะสิ
เพราะเป็นห่วงหม่อมพ่อนู่นแกไปแล้วไปหาอาจารย์แก
นั้น ขอโชคดีนะพูนนะ ถ้ามีใครสามารถจะปราบพญานาคได้เป็นบุญวาสนาบ้านเมืองของเรา จะได้ไม่กลายเป็นเมืองร้าง
แน่นอนที่สุดครับ ให้องค์หญิงไว้วางใจ ว่าผมจะทำหน้าที่เรื่องนี้อย่างเด็ดขาด
ค่ะ
เอาว่าโอษฐ์โฆษณาจะอยู่ไปเที่ยวแหลงเปล่าๆ ว่าใครฟังไหม จะอยู่โบ๋ขายโอ่งก็เปิดเพลงกันเป็น โบ๋ขายพุงปลาจริงจังก็เปิดเพลงกันเป็น ต่อคนอีฟัง โอ้ย โอ้ย น้อง รับคำสั่งพระราชามาประกาศ ให้มวลญาติรู้แจ้งทุกแห่งหน ใครอยากฆ่านาคาให้มาที่ประจิมวน พูนพาตนออกโอษฐ์เที่ยวเดินโฆษณา รับคำท้า อย่าหวังลวง พูนลาหลวงจากเคหา กดโอจอบกาย พูนก็พากายมาจากพารา มาทันใด ขึ้นบนนนใจไหล เพราะไม้เบี้ยกลุ่มนักหนา จึงยกอย่างนี้ก็เดิ ทางมา จากพารา มาแสนไกล มาแถวนี้ คนมากหลาย ทั้งหญิงชาย ดูขวักไขว่ มองเห็นมา ดูแต่ไกล เจดีย์ใหญ่ ยอดสีทอง ยกมือไหว้ ทูลวันทา แล้วเดินมา กับพี่น้อง คุณนาย ได้ปรองดอง กับพี่น้อง ที่มางาน มาชมหนัง กันทั้งแผง เขาแสดงงานนี้มาตรฐาน แชมป์หลายปี มาประชัน เนื่องในวัน ชาติของไทย เมืองคอน เขาทำดี จัดหลายปี ทำยิ่งใหญ่ มีหนัง ทั้งใกล้ไกล ต่างตั้งใจ มาร่วมงาน หนังวรพจน์ ก็เล่นดี มีวาจี ที่ฉาดฉาน แชมป์ปีแรก หนูมาแจกผลงาน ให้ทุกท่าน ไปแลลอง หนูเอิบน้อย จากปากหนัง ชื่อเสียงดัง ไม่มีสอง รูปหล่อ เอิบเอิบ พอเนื้อทอง รักพวกพ้อง ผลงานดี นี่หนังผวน สำนวนทอง บอกพี่น้อง แถวแถวนี้ จากสงขลา มาทันที ได้แชมป์ปี 51 โรงลูกหนังสามารถ เล่นฉลาด มีพริบไหว อยู่สิชล บ้านไม่ไกล ลูกหนังใหญ่ ดังมานาน จูเลียมน้อย โรงที่ 5 ยังแข็งกล้า จะเสียงแกมาตาน เสียงเหมือนทองก้องกังวาน ปฏิภาณโด นิทานดี หนูหนังวิเชียร หนูกะโรงสุดท้าย วาดลวดลาย สมศักดิ์ศรี
เล่นหนัง มาหลายปี มางานนี้ แข่งเอาจริง ขอบคุณทางจังหวัด ที่ได้จัด งานยิ่งใหญ่ ช่วยหนังลุง ไม่ทอดทิ้ง ยังรักจริง ปูนก็บูชา เรื่องหนัง ยังดังแน่น ฝากแฟนๆ ให้ช่วยรักษา คุณนายนี้จะขอกราบลา จะไปโฆษณา ที่บ้านไกลเมืองไกล เป็นอันว่าได้โฆษณากระจายข่าว และเสียงลือเจ้าทั่วไปนี่แหละไกลกรุงศรี นันทจักรจอมท้าวเจ้าบุรีพากายีไปปรึกษากับอาจารย์โย เอ้ย กับอาจารย์โย โอ้แล้วว่า โอ้ โอ้ โอ้
12 4 8 กว่า จะขอบรรณาถึงโนราใหญ่ อยู่เมืองคอนร้อนรุ่มกะแสนกลุ้มใจ จำไปอาสาโดพญามาร จะต่อสู้กับนาคควักลวดลาย จะฆ่านาคให้ตายได้ตาหวาน จะได้เมียสักทีก็อยู่มานาน ได้กับลูกสาวมารสำราญใจ เล่นโนราแถวนี้ ก็ไม่เคยรับ ไม่เคยรับ ก็คุบกับเดินทางสร้างแนวใหม่ ใส่ชุดโนราก้าวทันใด กูจะไปพาราเนี่ยประจิมวน ตั้งเช้านี้เท้าแชร์ก็ไม่ต้องห่วง ไปรักษารัตดวงคือเหตุผล รักษาให้บ่ายโมงจะไม่โกงสักคน นี่คือเหตุผลของโนรา พ่อแก่แม่เฒ่านะที่เฝ้าแล กะคนไข้คนละแก่ลาก่อนนะ นะคนแก่ก็ลาก่อนนะ นะคนละเฒ่าคนแก่ก็ลาก่อนนะ